สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ หลังจากที่ไม่ได้มาแจกหลายวัน ถ้าใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมลิงก์หนูลงไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ส่วนจะลงตอนกี่โมงก็อยากให้ดูให้จบนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอสร้างซองแป๊บหนึ่งนะ อย่างที่บอกค่ะว่ามันคือกิจกรรม มันไม่ทำให้คนที่ได้รับซองได้เงินมากพอที่จะซื้อข้าวกินหรือพอที่จะใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ แต่ก็สะสมไปค่ะ เล็กๆน้อยๆ วันหนึ่งอาจจะได้ วันหนึ่งอาจจะไม่ได้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ยังไงก็เอาใจช่วยให้ได้นะคะ ขอแจกอยู่ที่ 30 ละกัน ประเภทการจุ่มเหมือนเดิมจำนวนคนที่ได้รับมีทั้งหมด 28 คน ลิงก์อย่างที่บอกว่าจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์เวลา 12:30 น.หรือเที่ยงครึ่ง กดที่ลิงก์แล้วก็ใส่เบอร์ wallet เดี๋ยวระบบจะส่งให้นะคะ บางคนอาจจะได้ 1 บาท บางคนอาจจะได้ 2 บาท ถ้าใครที่ได้ก็ดีใจด้วย แต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้ก็รอโอกาสหน้านะคะ คลิปนี้มาแจก wallet ก็หมดแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ